รู้แล้วทำไร ขโมยพวกมึงอะไอเด็กโง่ เฮ้ยเปิดคลิปมาผมก็ง่วงนอนเลยแม่ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะ ห่างหายไปกับ Roblox อีกแล้วนะครับผมก็กลับมาเยือนกับ Roblox อีกแล้วนะครับผมนะก็คลิปวิดีโอนี้ถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ได้ดีใจเพื่ออะไรวะ นั่นน่ะสิ ปะ เออที่ที่ผมห่างหายไปนะครับผมทุกคนผมติดงานนะครับแล้วผมก็แอบไปฟาร์ม แล้วผมก็ไปซื้อผล อะไรกันเออทุกคนเดามาสิไอ้น้องไอ้หนูทุกคน เดามานะครับเดามา ว่าทุกคนรู้จริงๆใครไม่รู้ก็ตามได้นะครับ เนี่ยผลอะไรทุกคนก็ เด็กๆน้องๆหนูหนูทุกคน เท่หรือเปล่าครับเท่หรือเปล่า เท่กด เท่กด subscribe นะครับไม่เท่กดหนึ่งนะครับผมนะ ครับผมนะ skill ที่สองครับนี่ครับผมนะ โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่แม่โคตรแรงเลยแฮ่ เราจะพูดคำหยาบคายไม่ได้ ช่องนี้เด็กดูเยอะผู้ใหญ่ดูไม่ได้นะครับเย้ ผู้ใหญ่ก็ตายค่ะตายโหงก็ตาย <laughs> พูดอะไรของกูวะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ถึง อี พี ที่สิบเอ้ย อี พี ที่สี่แล้วนะครับทุกคน อี พี นี้ก็ ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะครับผมนะก็ คิดไม่ออก เล่นไม่เป็นคำถามไม่ได้ก็ตายครับ อะไรวะนั่นน่ะ เอาแล้วกูตายจริง งงมาฟังอีกแล้วคนไทยหลอกกันนะ เออ ก็ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมจนทุกท่านนะน้องหนูหนูทุกคน ก็คอมเมนต์มาได้ล่างคลิปนะครับผมนะก็ เจ็บคอว่ะแม่ ก็ อี พี ที่สามที่ทุกคน ไม่ได้ฟังเสียงผมนะครับผมนะเสียงผมดีขึ้นเยอะแล้วนะครับผมนะก็ ขอขอบคุณ ใครก็ไม่รู้นะครับผมนะ แนะนำตัวไม่เป็นไม่มีตัวตนตายค่านะครับผมนะเออตก เออเออ ผมตกอ่ะเออเออกูเป็นอะไรวะนั่นน่ะเออกูเดินอยู่แถวนี้แหละทุกคนผมไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย ก็คิดถึงคนดูไงเออ รักรักพวกมึงไงเข้าใจปะกูรักพวกมึงไงแต่พวกมึงไม่รักกูไง ไม่ subscribe ไง ไม่กด ไลค์ไง เออไม่กดแชร์ไง ไม่เข้ามาไม่เข้ามาเม้นไง เข้าใจกูรักพวกมึงแต่พวกมึงไม่รักกูไง เข้าใจ ร้องไห้ละร้องไห้โอไซเข้าใจเหนื่อยว่ะแม่ง ไม่มีใครรักกูเลย ก็ คลิปวิดีโอนี้ทำอะไรเดียววะทุกคน อืมทำอะไรนะติ๊กตอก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 อะติ๊กตอกอะติ๊กตอกอะติ๊กตอกตะตะอะติ๊กตอกอะ ติ๊กตอกตะตะ ทำอะไรเดียววะทุกคน รู้แล้วทำอะไร ขโมยพวกมึงอะไอเด็กโง่ ก็ เมื่อกี้หลอกเล่นนะครับคนเดิม ปะเราไปฟังมันดีกว่า เราไปหา ได้ไหนได้ ไปนอนได้ไหนได้ เดินดีๆกันนะ เดินดีๆกันนะ เดินดีๆกันไหม นะ ทุกคนผมรู้แล้วทำอะไรดี ไม่คิดละ ขออนุญาตนะครับคุณดู ขออนุญาตตึง ขออนุญาตตึงขออนุญาตตึงขออนุญาตวาร์ปหนีขอว่าขออนุญาตวาร์ปหนีครับทุกคน ไม่มีใครเห็นกูนั่นแหละ เอ๊บ มึงอยู่ไหนอะ เนี่ยนะครับผมก็จะมา เอ็ม วี พี กับน้องผมนะครับผมทุกคนผมไม่มีอะไรจะทำจริงๆว่ะผมดู อี พี ที่สี่ผมก็ตัน อี พี ที่สามผมผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็ตาม เออ ไม่คิดไม่ออกจริงๆนะเว้ยคุณดูถ้าใครคิดออกนะช่วยบอกผมทีนะครับผมคุณดู ผมอยากทำอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ๆแบบโหดๆมากนะครับแต่ไม่ซ้ำคนอื่นนะ ใครคิดออกก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้มาเลยเลยนะครับผมนะถ้าใครคอมเมนต์มานะ ผมจะให้ราคาแบบนี้เลย แต่ไม่จริงนะ <laughs> ไอเด็กโง่ทุกคน เด็กโง่ทุกตัวเด็กโง่ทุกตัว เด็กโง่ทุกตัวกูชอบมึงว่ะเด็กโง่ ทุกคนว่าใครจะชนะอะ ผมว่าผมชนะแน่นอนคุณดู ว่าแม่งโง่ นี่ไง เทิบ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 เป็นไงเป็นไงคนดู โอ้โหจึงนนท์ในฟ้าเล่นทำไมว่าของกู เนี่ย เล่นกี่ครั้งกี่ครั้ง กูก็กากเหมือนเดิมคนดู เนี่ย ไม่มีใครเก่งก็เพราะคน เออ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  อ่า ก็ตีเลยนะครับผมผมก็จะตีเลยนะครับคุณโดขอชนะเลยละกัน ขอชนะได้เลยปะน้องชายพี่ ได้เลยใช่ไหม ชนะได้เลยใช่ไหมครับน้องชายพี่ ตีให้มันพังไปเลยนะครับคุณโดทุกคน แข็งเฉยแข็งเฉยงงงงงานตายไปเลยมันตายไปเลย ตายไปเลยมันเจอมันเจอมันเจอแล้วมันเจอผมไปดิมันเกือบตายแล้วนั่นน่ะมันเกือบตายแล้วนั่นน่ะโห เลือดมันเกือบตายทุกคน มันเกือบตายว่ะแต่ผมไม่ตายผมงงว่าคนงงว่า ผมก็งงเอ้า มันโปทุกคนมันโป มันโป โอ้ยเจอโปอ่ะไม่เล่นแล้วดีกว่าเฮียน้องผมแม่งโปอ่ะทุกคนหนี ขโมยมันดีกว่าทุกคนใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมนะ ก็คลิปวิดีโอนี้มันยาวนะครับผมก็จะตัดแบบสั้นๆเลยแล้วกันก็จะไปแบบไวๆเลยนะครับผมคนดูก็ คิดถึงคนดูทุกคนเลยนะครับผมแต่พวกมึงไม่คิดถึงกูไงเออ งอนว่ะแม่ง โอเคนะครับผมก็ไปแล้วครับผมเจ็บคออยู่ดีเลย ก็จะพูดอะไรที่ วกวนกลับไปกลับมากดส้นตีนนะครับผมก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วครับผมคำหยาบอะไรไม่สุภาพก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ก็ ไปละทุกคน รักทุกคนเสมอนะครับผมตั้งใจเรียนทุกคนนะครับผมนะก็ เด็กๆเด็กๆน้องๆหนูๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ก่อนนะครับผมนะกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆแล้วผมจะได้กำลังมีกำลังใจโอ๊ยทุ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 ย จะได้มีแบบกำลังใจนะครับผมในการอ่าในการแบบ มา cast เกมให้คนดูดูนะครับผมนะก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไปดีกว่าเดี๋ยวมันยืดเหนือมันยาวนะครับผมก็ รักรักทุกคนเสมอนะครับผมจุ๊บ